สวัสดีค่ะ สวัสดียามค่ำๆนะคะ วันนี้วันที่ หก เมษายนค่ะ เตรียมจะส่งสินค้ากันนะคะ ตัวแรกค่ะเป็นผานพรวนนะคะ ตัวนี้เป็น หกยี่สิบสี่ ซี เอ็ม ที ค่ะ ปลายทางที่เมืองสกลนครนะคะ ตัวนี้นะ ส่วนอีกหนึ่งชิ้นค่ะ วันนี้เรามีผ่านเอ่อมีจะส่งชุดเบมี่แดนดีน่านะคะคาล่างใหม่จากนาซาค่ะ ตัวนี้ปลายทางที่เมืองอุดรนะคะ รอบค่ำวันนี้มีจะส่งอุปกรณ์ สอง ชิ้นเนาะ เป็นชุดเบมี่แดนดีน่าแล้วก็เป็นผานพรวนจาก ซี เอ็ม ที นะคะ ไปทางที่เมืองสกลนครและเมืองอุดรค่ะ รอรับได้เลยนะคะ ท่านใดที่มองหาสำหรับอุปกรณ์ต่อพ่วงใหม่และมือสองสามารถสอบถามสั่งซื้อได้ค่ะ ปิ่นอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ